ได้ไหม ได้ ดีไหม อ้าวเห็นไหมเรียบปิ๊บ มีของดีไม่ใช้ไม่ใช้ของไม่ดีได้ไงล่ะ เดี๋ยวถ่ายยี่ห้อก่อนเดี๋ยวยี่ห้อก่อน
ฮะ
ถ่ายยี่ห้อเขา
ยี่ห้อเอาดูยี่ห้อก่อน
ดูก่อนดูก่อนว่าของเขาดีจริงๆช่างไม้สมควรซื้อมากๆ โอเค ดูมา เนี่ย ทำแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ สินค้าคุณภาพใช้ดีมาก ช่างบอกแล้วว่าใช้ดี มือสมัครเล่นยังทำได้เนียนขนาดนี้แล้วมืออาชีพจะขนาดไหนวะ ผลของการขัดที่สวยงามไหมเหมาะกับมืออาชีพนะเครื่องเนี้ย สวยกิ๊กเลย
ว้าเดี๋ยว
เนี่ย